ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี สิ้นจากผืนดิน สิ้นจาก นาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง มีป่าไม้ อยู่สองมือ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่งน้ำประเทือน เกียรติเมืองไกล ขจายทั่วแดนไกล ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง สามศอกสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่งน้ำประเทือน เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักรักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมที่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง สามศอกสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมือนะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเอ่อหนูก็พวกเรานะคะ ชาวกาญจนบุรี โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะ ยินดีต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่มานั่งดูโรงเรียนเราในวันนี้นะคะ โหตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย ขอเสียงปรบมือให้โชว์สวยๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้า ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้นะคะก็โรงเรียนของเรานะคะโดยการนำของผอ.สมพงษ์นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะอะไรดีคะไม่ทราบว่าแฟนเพลงนะคะมาจากที่ไหนกันบ้างคะ กรุงเทพได้ยินอยู่นะคะ น่าจะมีอีกหลายที่เลยนะคะหลายที่ที่กันเลย มาดูพวกเราในวันนี้ค่ะคืนสุดท้าย นอกจากเอ่อเรามาชมนะคะมาเที่ยวงานสะพานกันแล้วนะคะ ก็จังหวัดกาญจนบุรีของเรานะคะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเยอะแยะหลายหลากที่มากเลยนะคะ หนูเองยังเที่ยวไม่หมดเลยค่ะ <laughs> ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะคะเชิญชวนพ่อพ่อแม่ทุกท่านให้ไปเชิญชมเดินเที่ยวนะคะได้เที่ยวหลายๆที่มีน้ำตกเอราวัณใช่ไหมคะแล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำแควหลากหลายที่เลยนะคะได้ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ โอกาสต่อไปนะคะหนูขออนุญาตจะมอบบทเพลงนะคะอีกสักหนึ่งบทเพลง โดยหนูจะขับร้องเพลงคู่นะคะกับพี่ไนท์นะคะดวลเพลงชิงทุนนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า
เป็นเธอได้ไหม
พี่ไนท์จ๋าอย่าเพิ่งไป แนะนำตัวให้หน่อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์มากสวยงามมากเลยวันนี้ พี่ไนท์จ๋าแนะนำตัวหน่อยนะคะชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ยหล่อมาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชนนท์ทองดีครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ครับ
เสียงปรบมือให้พี่ไนท์หน่อยจ้า
บ
พี่นายน่ารักโอ้โหหนีกันเลย ให้เรายืนตัวสั่นอยู่คนเดียวเขินนะคะเนี่ย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะก็พร้อมด้วยนะคะกลุ่มสาระนะคะการเรียนรู้ศิลปะ ขอมอบนะคะหนึ่งบทเพลงทิ้งท้ายนะคะเพราะๆสำหรับค่ำคืนนี้ของเรานะคะ เป็นบทเพลงที่ โรงเรียนของเรานะคะเคยใช้ในการแข่งขันชิงช้าสวรรค์นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ชื่อบทเพลงว่าเปลวไฟที่ปลายเทียนเชิญรับฟังค่ะ
คีกาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิเค วิมา เน ธัมมสวนกา โล อะยัมพะทัน ตา
ขอบคุณการแสดงนะครับจากน้องๆโรงเรียน กาญจนานุเคราะห์ด้วยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่คือการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย